มาแล้วครับพี่น้อง ข่าวร้อนประเด็นเดือดจากชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เราจะพาไปเกาะติดสถานการณ์ที่ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ที่บอกเลยว่าความตึงเครียดมันยังไม่จางหายไปไหน ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวจาก 8 ประเทศอาเซียน เขาบินตรงมาถึงที่นี่เลยครับพี่น้อง นำทีมโดยท่านผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซีย พลตำรวจตรีซัมซุน รีซอร์ต บินมูซา เพื่อมาดูให้เห็นกับตาตัวเอง ในกรณีที่ฝ่ายกัมพูชาเขาดันมาตัดลวดหนาม ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ นะครับ มันคือการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจ และละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ตกลงกันไว้ คณะผู้สังเกตการณ์ใช้เวลาเกือบชั่วโมง เดินดูพื้นที่รอบๆ ช่องอานม้า คุณผู้ชมครับ ไม่ใช่แค่ซากปรักหักพังของอนุสาวรีย์ บางส่วนมีร่องรอยการโดนระเบิดและไฟไหม้ นี่คือสิ่งที่เหลืออยู่จากเหตุการณ์สู้รบที่ผ่านมา ที่น่าตกใจไปกว่านั้น เจ้าหน้าที่ไทยยังได้ชี้ให้คณะดูว่า พื้นที่ฝั่งกัมพูชาที่เคยเป็นศูนย์อพยพของ UNHCR ตอนนี้มันกลายเป็นกาสิโนไปแล้วครับพี่น้อง ส่วนพื้นที่โดยรอบทั้งสองฝ่ายก็ยังคงมีการวางกำลังทหารแบบไร้อาวุธตามข้อตกลง แต่ความรู้สึกมันไม่ได้สงบเหมือนที่เห็นครับ นี่แหละครับพี่น้อง คือสถานการณ์ล่าสุด ช่องอานม้ายังเป็นพื้นที่สำคัญที่ต้องจับตามอง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง หรือมีมุมมองอื่นๆ ที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆ อีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ